คนเกิดราศีธาตุลมเดือนสิงหาคมเป็นยังไงนะครับ บอกเลยเดือนนี้เดินทางแน่ๆ มาดูกันนะครับนะ มาราศีธาตุลมเป็นไงนะครับ5ใบนี้มีคำตอบอาจารย์แบงค์จัดหนักจัดเต็มเคลียร์ทุกประเด็นนะครับนะถ้าเกิดใครติดตามไลฟ์จะเจอกันในวันพุธและวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมมาใบแรกนะครับนะอัศวินดาบบ่งบอกถึงการเดินทางบ่งบอกถึงการลุยงาน คุณคิดอะไรอยู่คุณลุยเลย และจะ success นะครับใบที่2นะครับได้ราชาคทาบ่งชี้ถึงในเรื่องงานที่โดดเด่นครับโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ยักษ์มาแน่นอน ถ้าสอบเลื่อนคงเลื่อนขั้นมีแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไปสมัครงานก็จะได้นะครับใบที่3นะครับเนี่ยเจ้าชายเหรียญจะได้ริเริ่มโครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่เริ่มต้นใหม่จะสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับใบที่4นะครับได้ Lover นะครับจะมีคนหนุนนำช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณนะใครโสดอยู่ก็จะมีคนเข้ามานะฮะบอกเลยว่าชาวราศีธาตุลมไม่เฉาเลยทีเดียวนะครับและใบสุดท้าย Emperor มาอีกแล้ว งานโคตรเด่นเลย ความสัมพันธ์โคตรดีเลยเงินก็ดี นี่คือชาวราศีธาตุลมเดือนสิงหาคม คุณคิดว่าปัง พิมพ์คำว่าปัง และแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ เจอกันใหม่กับอาจารย์แบงค์เคลียร์ดวง เจอกัน